ลูกหยีแม่นิ่ม อยู่ข้างเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ย
ค่ะ
ปัตตานีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มีลูกหยีแบบไหนขายบ้างคะ มีลูกหยีแบบไหนขายบ้างคะ
อ๋อมีลูกหยีกวนละเอียดแล้วก็กวนหยาบ
มีกวนละเอียดกับกวนหยาบ
แล้วก็ฉาบน้ำตาล
แล้วก็ฉาบน้ำตาลสามอย่างใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีสามอย่างค่ะ
ค่ะ ขอดูแบบ กวนหยาบค่ะ
นี่ค่ะ
กวนหยาบเป็นแบบนี้ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ90ค่ะครึ่งโลเมื่อกี้เขาเอาไปแล้ว
ค่ะ อันนี้90ครึ่งโล
90
แล้วอย่างที่กวนละเอียดล่ะคะ
นี่ค่ะครึ่งโล150
อ๋อครึ่งโล50โอเคค่ะ เอาไป แล้วลูกหยีฉาบล่ะคะ
ลูกหยีฉาบนี่ค่ะ
ลูกหยีฉาบ
ค่ะถุงละ150
ถุงละ150
อันไม่อันนี้90
ถุงละ90
ค่ะอันนี้ 150คืออันนี้
โอเค 150คือถุงใหญ่ใช่ไหม
ถุงใหญ่ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ เอาแบบหยาบกับละเอียด อย่างละถุงค่ะ
เอาถุงเล็กใช่ไหมคะ
มีขนาดไหนบ้างนะคะ
เขามี150กับ90
ค่ะ อันนี้ลูกหยีแม่นิ่ม นะคะไกลๆศาลเจ้า